อรุณสวัสดิ์แฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับมาเจอกันเหมือนเดิมครับในช่วงของ Blues Today กับผมปาล์มสามบาทห้าบาทที่จะมาสรุปข่าวของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับก็แน่นอนครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ยังมีความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของเคเลแคปิตอลท็อตโบลี่เบดัตเอ็กบาลีครับที่ดูแล้วเหมือนจะยังไม่จบง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวมาอัปเดตกันได้นะครับก็ก่อนอื่นเลยครับก่อนที่จะพูดถึงข่าวที่เกิดขึ้นนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็พิงค์เลมอนโซดาครับมีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับส่วนใครที่อยากจะสดชื่นตลอดในการดูฟุตบอลก็แนะนำเดินเข้าเซเว่นได้เลยแล้วไปเรียกว่าเลือกซื้อสิงห์เลมอนโซดานะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์เพจของสิงห์ World of Football ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์อื่นๆนะครับก็ข่าวที่เกิดขึ้นมีอะไรกันบ้างเริ่มจากทางการเดียนกันก่อนครับมาอัปเดตเรื่องของการสร้างสนามใหม่หน่อยนะฮะจริงๆเนี่ยในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานี่ดูเงียบไปเลยนะครับก็การเดียนรายงานว่าเชลซีเนี่ยได้มีการเจรจาเรื่องการย้ายจากสแตมฟอร์ดบริดจ์ไปที่แถวเอิร์ลคอร์ตนะครับระหว่างที่กำลังหาทางออกถึงแผนการสร้างสนามใหม่ที่ใหญ่ขึ้นขณะเดียวกันนะครับก็จาคอบซินเบิร์กรายงานบอกว่าในแผนของเรานั้นเนี่ยไม่มีแผนที่จะให้เชลซีย้ายไปที่เอิร์ลคอร์ตครับก็ออกมาปฏิเสธทันควันท่อนสำคัญจากแถลงการจากบริษัทพัฒนาเอิร์ลคอร์ตครับเขาบอกว่าเชลซีจำเป็นต้องตกลงกับเชลซี Pitch Owner ครับซึ่งเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ของสแตมฟอร์ดบริดจ์ตามกฎหมายให้ได้ซึ่งมีโอกาสที่จะโดนห้ามการย้ายสนามใดๆโดยทางเชลซีเองเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ตัดความเป็นไปได้ที่จะอยู่ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ต่อไปครับแต่ยังไม่มีความคืบหน้าในแผนการปรับปรุงสแตมฟอร์ดบริดจ์ความใกล้ชิดของสนามกับรถไฟใต้ดินทำให้การสร้างสนามใหม่เป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำเนี่ยก็อาจจะเป็นในโซนเดิมเดี๋ยวดูว่าจะมีวิธีไหนนะครับแต่ดูแล้วโอกาสย้ายสนามนี่ก็ค่อนข้างยากนะฮะขณะเดียวกันครับก็แมตต์ลอรายงานบอกว่าเจสันแกนนอนประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการของเชลซีได้ยืนยันกับเชลซี Pitch Owner ผู้ถือกรรมสิทธิ์ของสแตมฟอร์ดบริดจ์ว่ายังไม่มีการตัดสินใจใดๆเกี่ยวกับอนาคตของสแตมฟอร์ดบริดจ์ในการประชุมหลายครั้งที่ผ่านมาในขณะที่คริสจูราเซกครับยังไม่เคยพบกับทางเชลซี Pitch Owner ส่วนทางเจสันแกนนอนเนี่ยได้พบกับพวกเขาแล้ว สี่ถึงห้า ครั้งตั้งแต่รับตำแหน่งโดยแกนนอนยังย้ำจุดยืนของเชลซีว่ายังเปิดรับทุกทางเลือกและยังไม่มีการวางแผนหรือข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องสนามเนี่ยผมบอกเลยฮะดูแล้วยังอีกยาวไกลส่วน Sky Sport เนี่ยรายงานบอกว่าเชลซีกำลังพิจารณาทุกตัวเลือกสำหรับการขยายสนามยังไม่มีการตัดสินใจตอนนี้ว่าจะปรับปรุง Stamford Bridge หรือย้ายไปสร้างที่ใหม่นะครับ ขณะเดียวกันเรื่องความวุ่นวายของท็อดโบลี่เคลียร์เลคแคปิตอลมีอะไรกันบ้างเมื่อคืนนี้มีหลักๆคือไซมอนจอห์นสันครับรายงานบอกว่าท็อดโบลี่เนี่ยยังคงมุ่งมั่นที่จะเดินหน้าซื้อกิจการของเชลซีครับถึงแม้ว่าผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่ของเคลียร์เลคแคปิตอลเนี่ยไม่มีความต้องการที่จะขายหุ้นจำนวน หกสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพวกเขา โดยที่มีนักลงทุนหลายเจ้าติดต่อหาโบลี่ในช่วงไม่กี่เดือนมานี้ครับเพื่อเสนอเงินทุนให้ซื้อหุ้นของเคลียร์เลคมาให้หมดซึ่งพวกเขาเชื่อว่าข้อเสนอพวกเขาเนี่ยจะดีและน่าดึงดูดมากจนทำให้ผู้ลงทุนเคลียร์เลคเนี่ยอาจจะเอามาพิจารณา ขณะเดียวกันนะครับก็มีรายงานบอกว่าไซมอนจอห์นสันเนี่ยออกมาบอกว่าผมคิดว่าการแต่งตั้งโปเชติโน่เป็นการเลือกโดยท็อดโบลี่ตั้งแต่แรกและผมไม่คิดว่าอีกฝั่งจะเห็นด้วยสักเท่าไหร่นะครับอ่ะก็กลายเป็นประเด็นเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนที่จะปลดโปเชติโน่เนี่ยเหมือนท็อดโบลี่ก็อยากเก็บโปเชติโน่เอาไว้นะครับเนื่องจากพาทีมไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้อะไรแบบนี้นะฮะขณะเดียวกันครับมีรายงานว่าแอนโทนีเทเลอร์ครับจะทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินในเกมที่เชลซีจะออกไปเยือนบอร์นมัธนะครับก็เตะวันเสาร์นะฮะเวลาตีสองนะครับ ขณะเดียวกันครับมีบทสัมภาษณ์ของรอรี่สมิธจากนิวยอร์กไทมส์ครับก็บอกว่าเชลซีเนี่ยปล่อยยืมราฮิมเซอร์ลิงครับให้กับอาร์เซนอลและยังต้องจ่ายค่าเหนื่อยให้เขาเพื่อไปเล่นให้กับทีมคู่แข่งจากนั้นก็ได้ยืมตัวจารอนซานโชซึ่งมันยากที่จะเข้าใจเหตุผลว่าทำไมมันเหมือนพวกเขากำลังบอกนักเตะว่าแค่ย้ายมาที่นี่เนี่ยอาจจะมีที่ว่างเหลือในยิมให้คุณใช้คุณจะโอเคดีครับที่แขวนเสื้อก็มีให้ใช้ไม่ต้องห่วงซึ่งทำให้ยากที่จะเชื่อว่าคนในเชลซีเนี่ยรู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่นะครับ ขณะเดียวกันครับมีบทสัมภาษณ์แอนดี้โคดีกองหน้าแมนยูไนเต็ดพูดถึงจาดอนซานโชเขาบอกว่าซานโชเป็นคนที่มีพรสวรรค์อันเหลือเชื่อเหลือล้นเลยครับและมีศักยภาพที่ยังไม่ได้ถูกปลดปล่อยออกมาดังนั้นถ้าเชลซีดึงมันออกมาได้และสามารถปลดล็อกฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเขาได้ดีลนี้จะเป็นดีลที่ดีมากๆสำหรับทางเชลซี ขณะเดียวกันครับก็มีบทสัมภาษณ์ของอักเซลดิซาซี่ครับออกมาบอกว่าผมเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ครับแม้แต่ในวันนี้เนี่ยผมก็ยังเรียนรู้และอยากเรียนรู้ต่อไปในอนาคตผมต้องการผลักดันตัวเองและทำงานหนักต่อไปเหมือนที่ผมทำมาตลอดชีวิต ผมไม่ใช่คนที่ตั้งขีดจำกัดให้ตัวเองครับผมแค่จะทำมันต่อไปและดูว่ามันจะพาผมไปถึงไหน ขณะเดียวกันก็มีนักเตะอย่างฟิลิเป้แอนเดอร์สันพูดถึงเอสเตวาวิลเลียนครับเขาบอกว่าเมื่อเอสเตวาวิลเลียนเสียบอลเนี่ยเขาจะไม่สิ้นหวังครับเขามีบุคลิกที่แข็งแกร่งจะไม่มีขีดจำกัดสำหรับเขาครับเขามีลักษณะที่คล้ายกับเนย์มาร์มากๆแต่แค่เล่นกันคนละฝั่ง ขณะเดียวกันนะครับก็มอนชี่ครับผู้อำนวยการกีฬาของแอสตันวิลล่าก็พูดถึงจอห์นดูรันนะครับที่เคยมีข่าวกับเชลซีเขาบอกอูไนเอเมรี่มั่นใจในตัวของจอห์นดูรันนะครับเขาคิดว่าในปีหน้าดูรันสามารถกลายเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกได้แต่ปัญหาคืออะไรครับพวกเรามีทั้งวัตกินและตัวดูรันต้องการที่จะลงเล่นเขาคิดว่าตัวเองตัวเขาเองเนี่ยเก่งกว่าวัตกินซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ปกตินะครับ ขณะเดียวกันนิซ่าคิเซล่าก็รายงานว่าดีลดาบิดดาโตโฟฟาน่าไป เอ เค เอ เทน เนี่ยถูกพิจารณาว่ามันล่มไปแล้วนะครับ โดยสโมสรจากกรีซเนี่ยมีปัญหาในการยื่นเงื่อนไขที่เชลซีต้องการ ขณะเดียวกันครับก็มีรายงานว่าลูตันเนี่ยประกาศคว้าตัววิกเตอร์โมเสสแบบไร้ค่าตัวมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหายไม่นานเลยนะฮะสำหรับวิกเตอร์โมเสสนอกจากนี้ก็มีรายงานบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังพิจารณาที่จะดึงตัวเอเบริชีเอเซ่ครับหากว่าโมเมดซาร่าไม่ต่อสัญญากับสโมสรนะครับก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีแต่ว่าค่าฉีกสัญญาจะค่อนข้างโหดพอสมควรนะครับค่อนข้างจะเยอะมากๆนะสำหรับทางค่าเหนื่อยของ เอ่อค่าตัวของเอเบริชีเอเซ่อยู่ที่ประมาณหกสิบแปดล้านปอนด์ขณะเดียวกันสกายสปอร์ตครับก็ลงภาพเรื่องหุ้นของเชลซีครับว่ามีใครเป็นเจ้าของอย่างไรบ้าง เอ่อมีกราฟออกมาบอกว่า Clearlake Capital เนี่ยมีหุ้นอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ฮันยอกวิสครับ สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มาร์ควอลเตอร์ สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ท็อดโบลี่ สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือตัวเลขที่ชัดเจนที่ Sky Sport เอามาลงว่าใครที่ค่อนข้างจะมีหุ้นเท่าไหร่อันนี้ชัดเจนมากๆขณะเดียวกันครับก็เบนจาคอบรายงานอันนี้ข่าวเพิ่งอัปเดตมาตอนตีสองครึ่งบ้านเราบอกว่ามีบางคนในส่วน แผนกของฟุตบอลของเชลซีตั้งคำถามว่าโทซินอาดาราบิโอโยเนี่ยจะเข้ามาอัปเกรดเทรเวอร์ชโลบาซึ่งเป็นผลผลิตของคอปแฮมได้หรือเปล่านะครับเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ฟอร์มดีของเชลซีเมื่อจบฤดูกาลที่แล้ว เป็นที่เข้าใจว่าท็อดโบลี่เนี่ยต้องการที่จะรักษาขนาดทีมให้เล็กลงและสนับสนุนผู้เล่นที่มีดาวรุ่งที่เป็นดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์ของคอปแฮมถึงแม้ว่าโปรไฟล์ที่น่าดึงดูดใจสำหรับผู้เล่นเนี่ยก็ดูแล้วจะไม่น่าสนใจก็ตามก็คือมันถูกตั้งคำถามว่าการดึงโทซินมาเนี่ยมันจะดีกว่าชาโลบาหรือเปล่าอะไรลักษณะแบบนั้นนะครับซึ่งจริงๆจะว่าไปก็ดูชาโลบาค่อนข้างจะดูดีกว่านะเอาว่ากันตามตรงนะครับส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็มีรายงานนะครับเรื่องของทีมฟลาเมงโก้ครับทีมดังจากบราซิลปฏิเสธที่จะเซ็นสัญญากับอองโตนี่มาซิยาวนะครับเนื่องจากนักเตะเรียกร้องค่าเหนื่อย ที่สูงแล้วก็ต้องการสัญญาถึงสามปีนะครับ ขณะที่ Daily Telegraph รายงานว่านิวคาสเซิลเนี่ยนะครับก็พยายามที่จะยื่นข้อเสนอใหม่ในการดึงตัวมาร์คเกฮีไปร่วมทีมนะครับโดยที่ ทางเกฮีเนี่ยนะครับก็ มีค่าตัวสูงถึงประมาณเจ็ดสิบล้านปอนด์นะครับก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเชลซีแต่ผมบอกเลยว่าตีไว้เป็นลือก่อนนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับยังวุ่นวายครับทั้งเรื่องสนามแล้วก็เรื่องบอร์ดบริหารเชลซีก็ยังไม่จบครับยังไงก็ติดตาม Blues Today ทุกวันแล้วกันนะครับมีมาฝากกันแน่นอนวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ